นนกุลลุยธุรกิจใหม่ แอฟได้อภิสิทธิ์ บริการหลังการขายดีมาก นอกจากบทบาทดารานักแสดง ก็มีอีกบทบาทคือ นักธุรกิจสำหรับนนกุลชานนท์หรือนนกุล ที่ล่าสุดหนุ่มนนกุลร่วมกับพี่สาวน้องสาวลุยธุรกิจรวมแฟชั่นของขายมือสอง Hango Flagship Store ใจกลางสยาม และแน่นอนค่ะ คนพิเศษอย่างแอฟทักษอรไม่พลาดไปร่วมแสดงความยินดี โดยหอบดอกไม้ช่อโต ไปเซอร์ไพรส์ถึงร้าน พร้อมโพสต์ภาพรวมบรรยากาศวันดีๆ พร้อมแคปชั่นระบุว่า ยินดีด้วยอีกครั้งค่ะ กับความสำเร็จของ @hango.co พร้อมแท็กนนกุลและพี่สาวน้องสาวด้วย ใครเสื้อผ้าล้นตู้ของเดิมไม่รู้จะทำยังไง ของใหม่ก็อยากได้ มาแลกเปลี่ยนซื้อขายกันที่นี่เลยค่ะ ที่ที่ให้ทุกคนสนุกกับการช็อป และยังช่วยโลก ลดการสิ้นเปลืองกับแฟชั่นหมุนเวียน มีทั้งของมือสองคุณภาพดี และของใหม่หลุด QC ผ่านแอปพลิเคชัน หรือหน้าร้าน Hango ได้เลยค่ะ แอบบอกว่ามีของแอฟด้วยนะคะ ส่วนรูปสุดท้ายบริการหลังการขายทำเอาแฟนคลับแซวหนักมาก เชื่อว่าบริการหลังการขายแบบนี้แม่แอฟได้คนเดียวแน่นอน จบกันไปแล้วนะคะสำหรับคลิปนี้ฝากกดไลค์กดติดตามและเป็นกำลังใจ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ